เอาเลยครับผมทุกท่านก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับผมนะผมต้นกล้าผมเราอยู่กันในเกม Garena Free Fire ใครที่ว่าหลงเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากไว้ตามกด subscribe และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผมทุกคนจะน่ามักเลยของแบบของขวัญปีใหม่อยากครบแบบว่าหนึ่งล้านห้าแสน subscribe อะครับผมทุกคนครับอ่ะก็วันนี้ผมนะก็ทาง Garena Free Fire นะเขาอัปเดตร้านค้าโมโคมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมแต่ว่าพี่ก้าวไม่ได้รีวิวเมื่อวานพี่ก้าวติดธุระนิดนึงนะครับผมโอเคเรามาดูว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผมเพื่อนๆครับอันดับแรกนี่เลยชายหนุ่มนะผมคือแบบเขาจะมาเปลี่ยนผมประวัติศาสตร์ใหม่ผมทั้งสองโลกเฮ้ยคืออะไรวะเนี่ยผมทุกคนครับเห็นหน้าลางๆอยู่ใช่ปะอันแน่รอดูพร้อมกันผมวันที่เจ็ดธันวาคมนี้นะครับผมนะพี่ก้าจะรีวิวให้เร็วที่สุดครับผมเพื่อนๆครับและก็ผมจะมีในการนี่ผมนะตู้สุ่ม อี โว นะผมก็คือเป็นอะไรนะจันทราสองหน้าปะเออผมจำชื่อไม่ได้ผมก็คือกลับมาเราสุ่มกันนะผมจริงๆพี่ก้าอัดคลิปรีวิวไปแล้วนะผมแต่ยังไม่ได้ลงน้องๆอยากดูปะล่ะอยากดูปะล่ะเนี่ยเหมามาแล้วในสามชุดว่าต้นกล้าเสียเท่าไหร่เนี่ยกดไลค์หน่อยขอสักหมื่นไลค์ผมทุกคนครับสามารถเข้ามาสุ่มกันได้นะครับผมบอกเลยไม่เกลือครับและก็นี่เลยผมไฮไลท์ของเราคือร้านค้าโมโคโซ special เลยครับผมทุกคนครับเย็ดเคเราจะเลือกไอเทมผมตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมนะอ่ะพี่ก้าจะเลือกไอเทมชุดที่หนึ่งก่อนนะผมเราต้องเลือกหนึ่งชิ้นนะในไอเทมแต่ละชิ้นนะครับผมพี่ก้าเลือกอันนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ชุดนี้เอ่อเอาเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อดีกว่าอันนี้เอาเป็น skin สัตว์เลี้ยงละกันอันนี้เอาเป็นตั๋วสุ่มละกันแล้วก็ไอเทมชุดที่หกก็เอาเป็นคือเรามีหมดแล้วอะครับเราต้องการแค่ชุดหมีนะครับผมนะชุดหมีต้นกล้ายังไม่มีนะครับผมหน้าถัดไปครับโอเคเขาถามว่าเรายืนยันจะเลือกคู่นี้ใช่ไหมโอเคกดเลยครับนี่มาเลยครับผมเพื่อนๆครับคือผู้กล้าบอกก่อนว่าชุดไอชุดอื่นพี่ก้ามีหมดแล้วกล้าขาดแค่ชุดหมีนะผมที่ว่ายังไม่มีนะครับก็เลยเลือกชุดหมีมาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าชุดหมีจะสวยหรือเปล่าและมันจะเกลือไหมนะครับหมุนเลยครั้งแรกเก้าเพชรกันรับแรกเก้าเพชรเบาๆไปต้นกล้าเบาๆไป ปึ๊บบับเน่ว่าแล้วเชียวคิดไปแล้วแหละคิดไปแล้วแหละ รอบต่อมาสี่สิบเก้าเพชรครับ ชุดออก มึงไม่เดินต่ออีกนิดหนึ่งวะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครั้งที่สามผมทุกคนครับ นั่น skin สัตว์เลี้ยง รอบต่อมาสองร้อยเก้าสิบเก้าครับ ว่าแล้ว รอบต่อมาห้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ มันก็ยังคุ้มอยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรพูดถึงเพราะว่าได้ต้องตั้งสิบใบนะครับผมถ้าเราไปซื้อก็ประมาณหกสิบเออมาหกสิบไปแล้วหกสิบก็รวมแล้วหกร้อยรอบต่อมาชุดหมีนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยผมดีใจด้วยนะผมต้นกล้าคือผมควรดีใจไหมแฟนทอมแบร์นะครับผมชื่อของมันนะผมชื่อเซตนะครับผมโอเคสรุปนะผมเราใช้เพชรไปทั้งหมดนะครับผม สองพันสามร้อยสี่ เพชรในการสุ่มนะครับผมทุกคนครับก็เรามาดูที่หน้าแต่งตัวเรากันก่อนนะครับผมทุกคนอ่ มันคือเซตนี้นะผมที่ว่าเราได้มานะครับผมทุกคนซึ่งพี่ก้าจะบอกไว้ก่อนว่าแนะนำว่าเวลาเราใส่เซตนะผมเราจะใส่ยังไงให้มันซ่อนกระเป๋านะครับเดี๋ยวไปดูกันครับก็คืออันดับแรกให้เราหาเสื้ออะไรก็ได้ที่มันซ่อนกระเป๋าหนึ่งตัวนะครับผมก็คืออ่ะพี่ก้าใส่เสื้อนี้กดติ๊กซ่อนกระเป๋าไว้แล้วก็มากดหน้านี้ผมเพื่อเลือกอ่าตัวที่ว่าเราได้มาก็คือในส่วนชุดหมีนะครับผมนี่เลยแล้วเราเลือกมาชุดมาเลยปุ๊บเนี่ยชุดมันจะซ่อนกระเป๋าให้เรานะครับผมเพราะว่าโดยปกติชุดเนี่ยมันจะซ่อนแค่เกราะและก็หมวกนะครับผมทุกคนอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าผมทุกคนครับไปลุยเลยกันเพื่อนๆดูกันว่ามันจะหล่อเท่และเฟี้ยวขนาดไหนกับชุดใหม่ของเราหมีของเราเนี่ยครับ อุ๋งอุ๋ง เอาละครับผมพี่หมีของผมผมโอ้ยข้างหลังจะมีซิปด้วยเวลาเดินดุ้งดิงดุ้งดิง <laughs> ทุกคนดูตูดมาดิครับมันเดินมันสายตูดไปมาสายตูดไปมา อ่ะหล่อเท่ผมคนนะนี่กระโดดก่อนกระโดดโชว์น้องไปทีนึงอ่ะเป็นไง จ้าบจ้าบสุดๆนะครับผมดูรอบๆเลยครับผมผมว่าหัวมันจะยิงง่ายไปเนี่ยผมทุกคนครับเฮ้ยมองอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่หมีปักธงโชว์หรอกนี่เป็นไงล่ะไอ้น้อง <laughs> พี่หมีอ้วนกันนี้พี่พี่หมีออกกำลังกายได้ด้วยนะฮึบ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  แวบพี่หมีกระโดดลงมาแล้วครับผมนะนี่เห็นไหมกระเป๋ามันก็จะซ่อนในเรานะผมถ้าเราใส่เสื้อแบบว่าอย่างที่ผมบอกนะผมแล้วมาใส่กับเซ็ตชุดแบบนี้นะครับผมทุกคนครับก็ทุกคนบอกว่าพี่ก้าสไนจะโดนปรับแล้วแผ่นหน้าพี่ก้าเล่น sniper หน่อยพี่ก้าจัดให้รอยังวะ รอแหละเอาเลยครับผมลงมาเลยครับแต่ว่ายังไม่เจอ sniper นะไม่เป็นไรเอาลูกซองไปก่อนลูกนี่มาดิวะมีใครจะลงตามพี่มั้ยอีกไหมจะได้ซัดทีเดียวในน้องฮะมาดิมาดิมีคนลงด้านล่างนะครับผมตรงไอ้นี่ผมไอในส่วนของเขาเรียกว่าสุสานเออลิ้นพันหมดแล้วฮะผมทุกคนครับสุสานมีคนอยู่นะครับผมนั่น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 เดินอยู่ครับจะเป็นคนแรกที่โดนพี่หมียิงหรือเปล่าครับในเกมนี้ฮะ เอาแล้วไอ้น้องเอาแล้วไอ้น้องวิ่งแล้วอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมาว่ะ พี่หมีเห็นมีคนมาว่ะ ปังปัง ปังปังพี่หมียิงแล้วมาดิเฮ้ยอุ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 ้ยแม่งพี่หมีมันดูอ้วนเกินไปเปล่าวะพี่พี่อ้วนเกินน่ะผมดูพี่เดินแบบตอกแตกตอกแตกมากเลยดิพี่หมีเกี่ยวกับชุดเปล่าวะคนดู แม่งโทษไปเรื่อยอ่ะ นี่เอาไปดีเอาไปดี เออเอาไปดีเออเอาไปดีเจอพี่หมีแน่มึงเจอพี่หมีแน่มึงเจอพี่หมีแน่มึงเจอพี่หมีมึงเจอพี่หมีแน่ มึงเจอพี่หมีแน่มึงทะลึ่งกับพี่หมีอ่ะพี่หมีเขาไม่เอาไว้หรอกเอ็งยิงพี่หมีเองนะช่วยไม่ได้น้องเอาละครับพี่หมีได้ เอ ดับเบิลยู เอ็ม มานะครับผมก็เดี๋ยวพี่หมีไปหา Barrett สักกระบอกหนึ่งพี่หมีก็จะครบเซตแล้วครับผมทุกคนครับพร้อมจะไปไล่ฆ่าผมทุกคนเลยฮะในเกมนี้ฮะ แล้วในที่สุดพี่หมีก็เจอ Barrett ครับบอกได้เลยว่าเละแน่นอนเจอพี่หมีผมเข้าไปงานเนี้ยไม่ต้องหนีไอ้น้องเวลาหนีพวกเองหมดแล้ว พี่แนะนำว่าถ้าเองเองอยากหนีจริงเองต้องไปแคมป์อยู่ในน้ำให้พี่หมีหาเองไม่เจอนั่นแหละคือวิธีรอดพวกเองเว้ยไม่งั้นนะพวกเองจะอยู่ที่บ้านหลังไหนพี่หมีก็จะเข้าไปยัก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 ให้หมดเลยเดี๋ยวพี่หมีขอไปเก็บงานก่อนนะผมเพราะว่าด้านหน้าเรายิงไว้ตัวหนึ่งนะผมเขาน่าจะรอดไปได้อยู่ครับผมเพราะว่าเรามีคนอื่นมาแจมแทนไงเดี๋ยวเจอพี่หมีเต้นหน่อย พี่หมีออกกำลังกายก่อนตืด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 ฮึบฮึบฮึบพอเหอะเอาจริงผมว่ามันดูตัวใหญ่แล้วมันดูไม่ค่อยผิวนะในความคิดผมอะดูดิมันดูใหญ่ไปอะมันแยกชิ้นไม่ได้มันมาเหมือนเป็นพวกชุดก็จงก็จิเซตหนึ่งอะครับผมนะแล้วเมื่อกี้ตอนผมจู๊ผมรู้สึกมันอึดอัดตัวเองมากเวลาเล่นอะหรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับทุกคนก็ต้องลองดูอะแบบมันดูแบบ มันเหมือนแบบไม่ไม่ค่อยกระฉับกระเฉงอะครับผมมันไม่ค่อยตัวเล็กๆผิวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เจอคนเลยฮะเขาน่าจะหนีไปหมดแล้วคนเหลือแค่สิบเก้าคนตอนนี้ฮะไปไหนหมดวะ เอาละครับเราเอาพี่หมีดีดเข้าไปในเมืองเลยครับผมมาแล้วเว้ยมาแล้ววะมีคนไหมด้านล่าง ไม่เจอใครเลยครับผม มันเงียบเสียเหลือเกินพี่หมีสิบสี่คนพี่หมีจ๋าพี่หมียังไม่ได้ยิงคนเลยนะจ๊ะ ตั้งแต่ต้นเกมมาพี่หมีก็เงียบมาตลอดเลยนะจ๊ะโอ้โห สายกลไปมาสายกลไปมาจริงๆผมอยากจะร้องว่าสายตูดเยอะๆสายตูดเยอะๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลนโซนพี่หมีพี่หมีมึงไม่ได้อมตะมึงลืมอะไรปะเนี่ย แล้วดูปืนเนี่ยเข้าไปอยู่ในตูดของมันนะผมทุกคนครับเวลาวิ่งอ่ะตุ๊บตับตุ๊บตับเบิดปืนหายไปครึ่งนึงไงครับผมดูเวลากระโดดดิมันเหมือนหนักตูดหนักตูดไงไม่รู้อะทำไมคลิปนี้กูโฟกัสแต่ตูดแล้วเนี่ยก็มันใหญ่จริงๆเลยเนี่ยมันตึ๊บตับตึ๊บตับอะผมทุกคนน้องๆสามารถคอมเมนต์กันได้นะเฮ้ยแบบน้องๆดูตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครดิดูชุดชุดนี้พอใส่ปุ๊บมันรู้สึกยังไงนะครับผมว่ามันดูแบบอึดอัดกว่าก๊อตจิงนะก๊อตจิงดูผิวกว่านะแล้วก็ไม่เจอใครเลยผมเดินมาฝั่งนี้ผมเงียบมากผมเหมือนเราเลือกเดินทางผิดอะครับผมทุกคน อ้าวนั่นก็ยิงกันไม่พักเลยเฮ้ยอย่ายิงกันเยอะดิเก็บไว้กูยิงบ้าง เฮ้ยด้านหน้าผมด้านหน้าโอ้ยเม็ดเดียวอุ้ย พี่หมีแม่งเกินไปเปล่าวะเนี่ยเขาร้องผมโบหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมบอกตรงฮะ เผลอเป็นยิงหัวเผลอเป็นยิงหัวเนี่ยโอ้อันนี้คือถ้าตัวละครเราใช้หมัดไฟอยู่ทุกคนเห็นปะเวลาต่อยมาก็มีไฟออกมาเหมือนกันนะครับมันไม่ได้ปิดมันชุดนี้มันไม่ได้ปิดในส่วนของหมัดไฟเรานะครับสงสัยมันน่ากลัวพี่หมีผมครับน่าจะแอบกันหมดเลยครับเอ้ยยิงกันอยู่วะเห็นพี่หมีเดินมาก็วิ่งหนีกันหมดอ่ะเฮ้ย บนยอดบนยอดหรอ บนยอดหรอวิ่งเล่นเหรอไม่ใช่ที่เล่นไม่ได้หนู เนี่ยตายไปดิครับผมทุกคนครับไปอยู่บนหอบนหลังคาโรงงานเฮ้ยพี่อย่ายิงกันเยอะดิเก็บให้พี่หมียิงบ้างดิไอ้บ้าเอ้ยตอนนี้เหลือแค่ห้าคนเลยครับผมวิ่งไปมาทั่วทุกทิศทางแต่ผมไม่เจอคนครับนี่ผมต้องรอให้หมอกบีบลงมานะครับเฮ้ยเจอแล้วขวามือมีตัวหนึ่งว่ะผมทุกคนครับ เรียบร้อยน้องนกเอ้ยไม่เห็นพี่หมีจริงๆเหรอวะ เอ้ยข้างหน้าครับ นี่เอเอยิงไก่เองจะมายิงหัวหน้าแคนเอเอเก่าได้ไงวะไอ้น้อง พี่อ่ะมันราชา sniper ต่ำๆผมว่าเราน่าจะได้แปด kill คิดว่านะเขาไม่น่ายิงกันสองเนี่ยเราน่าเป็นคนที่แบบไปยิงเขาทั้งคู่นะครับผมนะ เฮ้ยอยู่บนป้อมครับอ้าวไอ้น้องสวยดีครับอย่างเงี้ยอยู่บนป้อมมันก็สวยดีครับ อ้าว อ้าวอ้าว ป้างเข้าไป ป้างเข้าไปขาขาด กระโดดลงมาหนีจากป้อมหมูไม่รอดจ้าขึ้นไปวิ่งเล่นทำไมอ่ะเหลือแค่ตัวเดียวนะครับผมมอบให้พี่เลยน้องจริงๆเฮ้ย ฮะอยู่ไหนไม่รู้แหละที่รู้ว่าผมเต้นรอแล้วกันผมนะมาดิวะเจอราชา sniper เข้าไปหน่อยน้อง เต้นรอเต้นรอ <laughs> อายุต้นกล้า <laughs> ป้างเป้งเป้งยิงยิงแบบไม่สับยิงแบบไม่เล็งยิงแบบไม่เล็งถึงจะต้องหนีผมนะยิงแบบไม่เล็งครับ นี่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 มันจะหนีผมนะมันจะหนีผมครับโอ้ยถ้าเกิดเมื่อกี้ผมใช้เป้าเล็งเนี่ยมันน่าจะโดนไปแล้วฮะเมื่อกี้ผมยิงแกล้งๆเฉยๆฮะ แน่เจ็บเจ็บบอกแล้วครับเลยว่าเจ็บจ้า ออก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  ออกไปไหน ออกไปไหนออกจากเกมไม่ล่ะจ้าไปยืนรอหน้าล็อบบี้ใหม่ แม่ไม่ใช่เกมวิ่งหนีนะจ๊ะนี่มันเกมยิงไอ้น้องฮึบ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 นี่หล่อเท่พี่หมีปักธงมาทีพี่หมี สวยครับผม ได้มาอุ้ยแต้มเราไม่เคยไปไหนเลยคลิปนี้ผมนะแต้มอยู่ประมาณนี้ตลอดนะครับบวกสิบสี่คะแนนเต็มนะครับผมได้มาแปด kill สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด damage นะครับผมเหมือนเป็นบอสสองเกิดใครเลยบางคนเนาะ เอาละครับผมก็จบลงสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้นกล้าก็หมดเพชรไปแค่ สองพันสามร้อยสี่ เพชรนะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะครับผมทุกคนนะเราก็ได้ชุดนี้มานะครับผมก็มาหล่อเท่ดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชุดอื่นก็สามารถเข้าไปสุ่มกันได้ในร้านค้าโมโคของเราผมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมอย่าลืมเข้าไปลุ้นกันเนาะไม่ว่าเป็นชุด อี โว แล้วก็ของต่างๆนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคผมนะก็พี่ก้าวต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมในส่วนรีวิวชุดก็ผมว่ามันค่อนข้างอึดอัดมากกว่าชุดก๊อตจินะครับผมนะวันนี้พี่ก้าวขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ